วันนี้จะมาทำมะม่วงดองสูตรยายเป็ดกัน เสียงพากย์โดยน้องใบบัวเองนะคะ พร้อมภาพประกอบจากยายเป็ดจ้า ไปดูกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งมะม่วงต้องเอาลูกเล็กๆพอดีคำนะคะ ถึงจะอร่อย เก็บเสร็จก็ปอกเปลือกเลย แช่ลงในน้ำเกลือแล้วนำมาหั่นพอดีคำ ขั้นตอนที่สอง เตรียมน้ำปูนใสนะคะ ใส่เกลือไปหนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยนะ กะดูให้ท่วมมะม่วงเลย ขั้นตอนที่สาม ดองไว้สองคืน แล้วเอามาล้างสักสองน้ำนะ ล้างเสร็จก็พักไว้ในตะแกรง ขั้นตอนที่สี่ เตรียมน้ำเชื่อม มะม่วงสามกิโลต่อน้ำตาลทรายหนึ่งกิโล ส่วนน้ำนะคะ กะให้พอดีกับมะม่วงเลย ตั้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ยายเป็ดกระซิบมา ขั้นตอนที่ห้า เสร็จแล้วนำเข้าตู้เย็นได้เลย ทิ้งไว้หนึ่งคืน ตอนเช้านำออกมาเทน้ำแล้วก็นำไปเคี่ยวใหม่นะคะ ถ้าใครชอบกินหวานก็ให้เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีก พักไว้ให้เย็นถึงจะใส่กลับเหมือนเดิม แค่นี้ก็ได้มะม่วงดองอร่อยๆเก็บไว้กินได้หลายเดือนแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชิมมะม่วงดองกันนะคะ หรือว่ามะม่วงแช่อิ่ม ว่าอร่อยแค่ไหน ดองเอง ชิมเอง
Okay.
ร้อยค่ะ กรอบ หวานนิดนิด เปรี้ยวหน่อยหน่อย รสชาติกลมกล่อม อร่อย สุดยอด น้ำก็อร่อย ต้องหยิบกับมือแบบนี้นะคะ ถึงจะอร่อย ว่ากินกับโจรอืม อร่อยจริงๆ ลองไปทำกินกันเลยนะ สูตรยายเป็ดเด็ดทุกสูตร รับรองความอร่อยแน่นอน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย กินไหมลูกม่วงดอง กิน
นี่เรารู้แล้ว บอกเรามาเดี๋ยวนี้ว่าเจ้าเป็นใครบอกเรามาบอกเรามา บอกเรามาเดี๋ยวนี้โอ๊ยจะบอกไม่จะบอกไม่บอก จะบอกไม่บอก
ราหูไง
นี่ยังจะมาแกล้งอีกนี่บอกมาเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นใคร
ลอยไม้ ลอยไม้ ลอยลอยตำปือ ลอยตำปือ โอเค เอ่อลอย